Speed ไว้ก่อน เพื่อหลบหลีก
<laughs>
โอ๊ย เอ๊ะทำ
ทำไมมันเข้าไม่ไปทางอื่นไม่ได้วะ
เอ๊ะทำอ๋อไปทางอื่นไม่ได้
มาทางนี้ก็ได้นะ
มันไม่มี
ผมไปแล้ว
เหรอหรือมีของอ่ะถ้ามีของก็ตรงนั้นเก็บของก่อนแล้วค่อย
เฮ้ยอันนั้นยาไม่ใช่เหรอของยาน่ะ
เข้า ไปไม่ได้วะ อ๋อมันต้อง
ยาก
ของยาอันนี้เงิน
ไปฝั่งนั้นถูกแล้วเออมันต้องฝั่งนั้นถูกแล้ว
อันนี้เงิน
ใช่ป่ะไหนดูเปิดแผนที่ใหม่ดิ
แต่ถ้าวนในนั้นได้ยา
อืมเพราะวันในนั้นก็ยาหานี่ดีกว่า
ที่เหมายังไม่ได้เวทโจมตีเลยไม่ใช่เหรอ
ยังไม่เป็นไร
อุ้ย2,000
ว่าไปตรงเมื่อกี้อะก็ได้เวทโจมตี
ไม่
โอ้500ไม่เป็นไรเก็บ
2,000
อันนั้นเวทอ่ะไอ้รูปยา
ตังค์ก่อน
ใช่เป็นเวทพลังโจมตีกับพลังป้องกัน
แมน ต่อไปก็ตาพุซี่แมน
พูซี่แมน
ถ้าถุงมาสีเหลืองๆเนี่ยอันนี้คือเวทเอ้ยอันนี้คือถุงเงินที่ได้สุ่มของ
ตึม พูซี่แมนตึม
โคตรหยาบอ่ะพี่หยาบจริง
ความแค้นนี้ ความแค้นนี้ข้าจะจดจำ
กูแค้นอะเป็นกูโคตรแค้นเลยจริง แค้นแบบยันเกมจบอ่ะ
อยากจะได้ดาบเฮ้ย
ใช่กูอยากได้ดาบมากเลย
ไม่อยากจะได้คาถามากกว่าเดี๋ยวต้องไปหาคาถาใน
เอาข้างนอกเหรอโอ้ยได้แท็บด้วย <laughs> ได้แท็บก็
ถ้ำ โอ้ยได้กับดัก
เออแท็บก็บ้าว่ะ
ชิบหายละ
เอาว่ะไอแมนเงียบเป็นคนแรกเลยวะ
เอ๊ะทำไมเขาตั้งชื่อแบบนั้นน่ะ
เออทำไมชื่อเป็นแบบนั้นวะ
ใครเป็นคนทำนะ
วิธีสองวิธีแมน
เออใครเป็นคนทำนะคนทำนี่มันเลวจริงๆเลยนะพี่ขวัญเนาะ
มันเร็วมากเลยมันหยาบช้า
เออเลวมาก คือแบบผมรับไม่ได้ว่ะพี่คือแบบผมเห็นนะผมจะตีให้ผมจะตบให้อ่ะเออไปทำแมนเขาในผู้น่ารักของเราได้ไงอะเนาะ
เออ ชื่อปุซี่เนี่ยชื่อฉีเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
พี่ขวัญเราเลวมากเลยเรารู้ตัวเปล่า
มันถ้าแปลก็ไอ้ผู้ชายหน้าหีอะไรวะนี่วะ
โอ้ย แม่งแม่งเป็นผมแบบ
เฮ้ย
เอาว่ะเอ็มแม่งคล่องว่ะ
ช่างนี่คืออะไรเวทเหรอ
เช้งบัฟ
บัฟเพิ่มแอทแทกอ่ะ
เอาเลย ก็ตาย
อย่าประกวดผม
ก็ตายอยู่ดีอ่ะโอ้ damage 50เลยเริ่มต้น
โหดว่ะมันได้ดาบ
ได้ลองซอสโอ้โหได้แถบด้วยชิบหายละถ้าเอ็มแม่งวางแถบตรงนี้นะ
รอ ไม่ได้ติ ซอส อีตาหน้าแล้ว
ตาหน้า
ไม่ผมอยู่ฝั่งขวาพี่อยู่ซ้ายกันหมดเลย
ก็เจอกัน ข้างนอกนี่แหละ
นี่น่ะเวทน่ะพี่
อืม
เวทน่ะ
เดี๋ยวถ้าตรงนี้เวทตรงนั้นก็สูงตังเอาเวทดีกว่าอยากจะได้อาวุธมากกว่าเนี่ย
ของ
อ่ะ
เวทโจมตีเหรอ
ก็ไปโจมตีไง
ก็เวทโจมตีไง เนี่ยเป็นรูปดาบเวทโจมตีอะ
เวทโจมตีมันก็แค่เวทขโมยตังค์แล้วลดเงินไอ้ลดพลังขโมยตังค์แล้วลดพลัง
เฮ้ยอันเดิมเลย
SP ใช้
โชคไม่เข้าข้าง
AP เหรอ
อันเดิมเลย
ทำ ลด damage จากเวท
เปลี่ยน AP เป็น damage อ่า
ไปเลยพี่ขวัญ
<laughs> มีของอะไรบ้างวะ
เอ้ยเวทเพิ่มความเร็วอะเมื่อกี้ตัวอะไร XP
เดี๋ยวนะ cancel กลมๆป่ะวะ ทำไมกูกด
กด O
อ๋อมีแท็บ
แท็บ
R1 อันนี้ L1 ใช้ไปก่อนเลยสัตว์เดี๋ยวก่อนที่จะไม่ใช้ ไป
อ่า คือเขาอยู่ขวากันหมดแล้วเขาอยู่ขวากันหมดแล้วนะ
ได้ออกสักทีเถอะ โอ้โห ไอ้ตายอะไรกันเนี่ย
ได้สมุดเวท
เอามาทำไมเดียกูไม่ได้เป็นนักเวทรอบนี้ โอ้ได้ปั๊บ
ให้
แดชนี่คืออะไร
ค่อย ให้พี่เหมากระทืบแล้วก็ขโมยมา
มึงไม่ต้องเดินมากู
เนี่ยแค่เอ็มวิ่งผ่านเอ็มก็ได้ของแล้วอะ
เฮ้ยออกได้แล้วว่ะเอ็มออกได้แล้วว่ะใช่ปะ
<laughs>
ยังไม่ได้
ไม่ถึง ไม่ได้
ยังไม่ได้
ไม่ได้โถ
กลับเข้ามาเอ็มกลับเข้ามา
เดี๋ยวย้อนกลับก่อน
เกลียดเอ็มว่ะ เอ็มทำไมต้องทำให้พี่แบบเกรี้ยวกราดวะ
เอ็มกดที่ตัวเองเอ็มกดที่ตัวเองกดที่ตัวเองตัวนั้นมีแท็บ
ตรงนี้เหรอ
<laughs> มีเตือนด้วยเฮ้ยหวังดี นี่มันสร้างมิตรภาพดิเรา
ขโมยสมุดเวท
มันสร้างมิตรภาพอ่ะมันสร้างมิตรภาพแล้ว
พี่กับพี่เหมาก็สร้างมิตรภาพกันไปแล้วผมสร้างกับเอ็มไง
ป้ามิตรภาพตั้งแต่ตอนไหนนะเออ
มันไม่ได้สร้างมิตรภาพเลยนะคือเขาไม่อยากจะมายุ่งทูตอนนี้กูก็ไม่อยากยุ่ง
อย่ามายุ่ง
อืม
มันตอนนี้
ไม่ต้องหรอกผมแค่ให้คำแนะนำ เหมือนพี่เหมาให้คำแนะนำพี่ขวัญเมื่อกี้ผมก็ให้คำแนะนำเอ็มไง
อืม
ไอ้เหี้ยชื่อเหี้ยมากกูบอกเป็นชื่อที่เหี้ยมากเป็นกูที่จะแบบว่าหาวิธีเปลี่ยนอย่างเร็ว มันต้องเข้าประสาทดิถ้าเปลี่ยนชื่อ
ใช่ต้องเข้าประสาทมั้ง
อ๋อว่าไงคุณพุทธิแมนมีอะไรให้พระราชารับใช้
วิ่งไปทางขวาแล้วจังหวะนี้วิ่งไปทางขวาแล้ว
เสียไอ้การเปลี่ยนชื่อนี่เป็นการที่หยามมากผมบอก
การจะเข้า
อืม
หยามเครียดอ่ะ
พวกเข้าถ้ำเข้าปราสาทนี่ต้อง จุดนั้นเท่านั้นใช่ไหม
ไปเก็บ Good job boy
ใช่ใช่
เข้าไม่ได้
<laughs> Good job boy
เอาจริงผม เอาจริงผมจะไปเลยก็ได้นะแต่ไอใช้คิตตันไปเลยก็ได้แต่ไม่เอา
เดี๋ยวเขียนว่า <laughs> รอบหน้ากูเรียกว่าโบจ็อบแมน
ไม่มีคาถาก็ไม่สามารถใช้นี่ได้เนาะเสียดายจัง
สไตล์ไปเลยไปเลย
ไม่ต้องมาสตรงสไตล์เลือดแค่นี้
<laughs>
หมัดโตกระป๋องตายยังไงก็ตาย
ไม่ตายวะ
ไม่ตาย
อ้าว อ๋อ damage มันมีน้อยนี่หว่า
เอา
โอ้เข้าเต็มเลยนะ โอ้หนึ่ง <laughs> เต็ม
หนึ่ง
เข้าเต็ม
มีโล่ไงมีโล่
เข้าเต็มอย่างแค่หนึ่ง
เอาเลยพี่ขวัญห้าเกิน
อ้าว ไปได้บอกว่า
เลย
ไอ้เหี้ย
เลย
ที่เดิมเหมือนผมแหละ <laughs> เหมือนผมแหละที่เดิม เฮ้ยเฮ้ย เห็นอะไรทางนู้นน่ะ
กูมาตรงนี้ดีกว่าเก็บเวลดีกว่า อยู่นี้ต้องเก็บเวล เรียบร้อยไฟโตไฟโตไฟโตอ้าวกดผิดไอสัตว์
อ่า <laughs> เฉียง
ไอ้เหี้ยลืมไป โอ้โหเสียตาเลย แล้ว ไอ้เหี้ยนี่คือการธรรมดา โอ้โหเสียตาเสียเธอเลยเหี้ยกูลืมไปกูกดรัว ชินมือชินมือ
ผมกดพลาดไปรอบนึงแล้วไงเลยแบบ
กูลืมไปเลย
ช้าๆแล้วกัน
โอ้โหเศร้าเลย ไอ้พุซี่แมนจะมาแล้วอ่ะ
ห้า
แท็บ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 มึงวางให้หมดแท็บเชี่ยกูแท็บ
เลย เลย
มีจะห้ายัง
สุดท้ายมาตัวเองโดนเองหาแน่ สามเข้าพอดีเลยขึ้นข้างบนดิ
นี่
เออ
เรียบร้อยเหี้ยคนแรกเลยครับเอาว่ะแม่โหดว่ะ
ได้แปดเยอะสุด ถ้าเอ็มเข้าคนแรกเอ็มจะได้แปด
ใครเอ็มไอม้าเหรอ
ใช่
เอ็มเกือบ
เอ็มนะครับ
ได้แปดแล้วทุกคนก็จะได้เรียงกันไปเลย
เข้าได้
ใครเข้าต่อผูเย็ดเป็ดสปีดหมดเลย
หมาบ้านใครหอนนะ
ผิดสัตว์
คนไม่มีโลกมาหาบ้านผมเนี่ยไปอยากเซ็งมากฆ่าทิ้งได้ไหม
มึงจะไปทำ
หอนหาพ่อมึงเหรอไอ้เหี้ย ไอ้ที่หาย
เนี่ยแล้วหอนเป็นอะไรที่กูไม่ชอบเลยเลย คือแม่งหลอน
มัน จะหลอนก็ได้นะ
หมามันไอ้เนี่ย
ตอนอยู่วัดที่แบบหมาแม่งหอนเป็นเวลามากไอ้เหี้ย
อร่อยนี่
คือไม่เข้าใจหมามันไม่มีเจ้าของอ่ะแล้วคือไอ้คนเลี้ยงก็บอกว่าไม่รับผิดชอบ
อืม อ้าวอันนี้ใครเล่นเนี่ย
มึงจะเอาข้าวให้มันทำไมล่ะงั้นอ่ะ
เฮ้ย อ้าวใครเล่นใครเล่นใครเล่นจอยพี่วะ
พี่เหมาไง ไม่มี
ไม่
อ๋อไม่มีใช่ไหม
ไม่มี <laughs>
ร้อยทั้งร้อยอ้าว
ร้อยทั้งร้อยโดนเขาบัฟตัวเอง
เชื่ออะว่ามัน
เอ็มกาด อืม
เอาโลกับตันตี โลจากไบเบน
โลกกับตัด
ตื้อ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 
รู้จักเปล่าเดกุสมัท
ตื้อตื้อตื้อไม่รู้จักอะ
โอ้ไม่รู้จักได้ไงการ์ตูนออกจะดัง
ไอ้กูสมานในสมัยซอสไงซอส
และคือทำแล้วก็แต่งหน้าแต่งตาเสมือนด้วยนะมีกะตรงแก้มด้วย เดกุพี่
โอ้ ย
ไปพิมพ์ก็ได้เด้กุ Hero Academia ใช่เลยและใช้หมัดด้วย
แม่งเอ ย ไอสัตว์มึงตายไปกูเสียเวลากับมึงมากแล้วเนี่ย ไปสู่พวกอนัตตาเนี่ย หมัดป่ากูก็ห้ามมึงได้วะนี่ ไม่อัพอีก
ออก
เอ็ม
เออ
มาแล้ว
ไปสู่โลกภายนอก
เหมือนฮะเออเหมือนอยู่เหมือนอยู่เหมือนอยู่
เอ็มออกมาแล้ว ร้านค้าพอดีร้านค้ากดสี่เหลี่ยมดิ ร้านค้าไปร้านค้าเลย
ไอ้นิวเบคอน
ข้างบนข้างบนข้างบน
ไอ้ฆ่าเลยฆ่าเลยเอ้ยเข้าได้
เนี่ย
ไปร้านค้าก่อนซื้ออาวุธก่อนไม่มีอาวุธมึงตาย
ว่ะ
อ้าวไอ้ดาบนั้นไม่ให้เหรอ
ได้นะ
ไม่ใช่อาวุธมันเบากว่าไงถ้าไปร้านค้าของดีกว่า
เอาว่า
ป้าไปเพื่อไม่มีตังค์ซื้อไม่ได้
มีเราได้ตังค์มาจากนี่ไงมาจากข้ามเมือง
ไก
เนี่ย
540
อาวุธอย่างแพง
ลงฟอร์ม
อันเดิม
เลยเหี้ย
ขนมปัง
เนี่ย อันเดิม
อืม
ขายของได้มันขายของได้ขายของซื้อใหม่ได้
มึงโจรนี่หว่ามึงขโมยของผู้กูไปอ่ะ
เออขโมยของมาเพียบอ่ะขายไม่ให้หมด
ร้อยเดียว
เพียบ
ไอเทมอ่ะ เออเนี่ยโอ้โห
เฮ้ยเยอะอยู่
แถบเถิบได้ 400คิดดู
โอ้แถบร้อยเลยเหรอ
เออ
แถบถ้าวางแล้วจะโดนอะไร
ก็โดนแบบ
แต่ก็วางแล้วก็ลด damage ลดอะไรทุกอย่าง ขายไปเลยพวกนั้นอ่ะ ดูไปให้คีตันก็พอ
ขายไปก่อนแล้ว
พอยเอาไว้เพิ่มเลือดนะ potion
อ่า potion
potion อ่ะ เออไว้เพิ่มเลือด
เก็บไว้อันเนี้ย
เรียบร้อย
ถ้าผมขายดาบ
ขายได้ขายได้
เป็นการ์ด
ถ้าเวทอะไม่ได้ใช้อยู่แล้วขายไปเลย
อันนั้นเป็นเวท
ขายเวทโจมตีไปแล้วเก็บเวทเลยต้องกันไว้ เออ ดาบอะขายไปเลยดาบอะ
ผมได้โล่มาตอนไหนวะ
ซื้อใหม่
เฮียโลห้าบาท
ดูตังค์ดีนะ 1,500เห็นเปล่า
ไอ wooden shield นี่คือผมได้โล่มาตอนไหนหรือมาแจก
โลไม้เฮียวูเดนวูเดนซิวไอ้
ถ้าผมขายดาบ 200ไม่จะดูก่อน
ขายได้ขายไปเลย ขายทั้งดาบทั้งนั้นเลย
ดูก่อน ถ้าผมขาย200
ได้ขวาน900
นี่เชื่อนะเอานี่ที่ทางแบบเชี่ยๆเลยนะมึงปล้นเถอะ
เฮ้ยถ้าขาย400ก็เฮ้ยถ้าขายทั้งหมดนั้นได้แน่เลยนะได้ไอ้ ลาเปียนะ ได้ดาบลาเปีย ถ้าขายหมดอ่ะ
หลักคืออะไรอ๋อ
อืม
ปล้นเถอะเชื่อกูดิ
ขาดอีก 500เหรอ
ไม่มีใครจะไปตามฆ่ามึงหรอก
อืม เนี่ย
ไม่ มันมีใครไปตามข้าวหรอก
250
คิดตันไม่น่าได้ใช้อะขายไปเถอะ
เพราะตอนนี้เขายังไม่มีอาวุธเลยจะไปตามฆ่ามึงไงวะ
อืม เนี่ยดาบขายไปก่อน 200
เป็นกูปล้นดีกว่านะจริง
250
ปล้นเลย โอ้ไปขายเวทอีก
แล้วก็ถ้าจะซื้อดาบใหม่อะขายดาบนี้ไปเลย
พลาดแล้ว
เอ๊ะมันไม่เล่นบนจอยว่าลำบากจัง
ขนมคาวมากเลยโคตรเกลียดมากไอของคาวๆเนี่ย
อะไรขาวๆวะ
ไม่รู้ว่าขนมมันคาวๆพี่ผมไม่ชอบ
เฮ้ย เดี๋ยวผมขายดาบไปยังวะ
ขนมขาว
ยังไม่ได้
ขนมอะไรขาว
ยังนี่ว่ะ
ขาย
โลซานเป็นคาวช็อกโกแลต
อีกกี่บาท
ขาวช็อกโกแลต
<laughs> อีกหน่อยผมก็คงกินอะไรไม่ได้แล้วล่ะ
ขาย potion ไปเลย potion อะถ้าเลเว
ใช่ไหม
ลเรา up ไปเลยเราก็เพิ่มอยู่ดี
มันขาวจริงหรือมันขาว
ขายไปเถอะ
มันคาวนมมากกว่าพี่
ผมขายนี้ดีกว่า
potion นะขายไปเลย
กลิ่นนมมันแรง
ขาว
เออ ไป2,200มาแล้วดาบ เรียบร้อย ดูดิซื้อโล่อะไรได้บ้างดูดิ ดูโล่อะ
บาย
ล่างสุด
โล
เห็นปะ เนี่ยนะ80 บาทเอง เหี้ย
80
โล่ดีกว่าเนี่ย เรียบร้อยไป
แอทแทกเลยแอทแทกไม่มีใครถามล่าหรอก
อย่าเลยอันนั้นคือปล้นร้าน
ไป
เพราะร้านมีอายุวันแค่กี่วันเองไม่มีใครตามล่าเอาจริง
คือถ้าเราปล้นชนะอยู่ได้7 วันถ้าเราปล้นชนะใช่ไหม เราก็จะได้ของไว้ มันจะให้ของมา
อือฮึ
ถ้าเราแพ้เราก็โดน
ไม่ใช่ของ
เอี่ย
เรียบร้อย
จะเป็นของ
จะให้คำสัญญาว่า จะไม่ปล้น เอ็ม
มันเอ้ยมันจะเอ้าโทษ
เรียบร้อยค่าตัวเท่าไหร่วะค่าตัวเท่าไหร่
ก็น่าจะเป็นหลักแสนละดูสภาพ
ถูกถูก
หลักแสน1,500
1,500
บ้าไม่ใช่อ่ะนั่นมัน1,500แบบ
1,500พี่ว่าไง
ขาวนะ <coughs> ต้องดูงาน
อืม
เอาแล้ว
น้อง
ดาบของเขา ลองซอส
อืม
<laughs> มีดสั้น
ไหนมีด
พุซซี่แมนลิดมีดสั้น ให้เสียงภาษาไทยด้วย
เจ้ามีดไปแทงเลย
<laughs> เอาพี่ขวัญ
พี่แมนประกาศเลยเอามีดนี่แหละจะไปแทง
จะเก็บตังค์ไปซื้ออาวุธ
ไม่มี อะไรนะเก็บตังค์จะเปลี่ยนจะมาฆ่ากูแล้วเปลี่ยนชื่อกูได้ได้ อันนี้นี่มันไอสไตล์อย่างเดียวเลยเนี่ย
สแม ช มันต้องสแมัชนะมันถึงจะตายอะ <laughs> ต่อยธรรมดาไม่ตายหรอก
ใช่ต่อยธรรมดาไม่ตายเราไม่มีอาวุธอะพี่ เฮ้ย level up
อย่าง เราแค่หมัดเปล่าด้วย strike ก็ไม่น่าตายหรอกโดนเองอะ
เอ SP นี่หลบปะ
speed ใช่
เอพีลบ ถ้าเมจิก็
ฮะ
magic เวท
เมดเวทีอะ
ไม่หวังเลย อาจจะเป็น
พี่หวังแบบผมไหมล่ะ speed อะ
ไม่พี่เคยเล่น speed แต่มันก็หลบไม่ได้อยู่ดี
เออ
คนอื่นเขาอัพ speed ตามไง
ออก วะ กูลืมปรับปุ่ม
speed มันดีถ้าหลบได้เยอะๆคือเรากด
เอ๊ะตรงนี้
strike counter อย่างเดียวไง
เฮ้ยอยู่ตรงไหนเนี่ยหนึ่ง สองสามสี่ห้า
ตรงนี้น่าจะดีสุด
ก็ดีนะตรงนั้น
หนึ่งสอง สาม
พี่มีเขาเรียกว่าอะไรมี spear ห้าอันปะ
อันนี้ดีสุดอันนี้ดีกว่า
ไม่ใช่ spear อะไรคริสตัลห้าอัน
ความเป็น ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีพี่ขวัญไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรมีแต่การเปลี่ยนชื่อพุซซี่แมนอย่างเดียว
ตาบาปนี้จะอยู่กับเจ้าไปอีกนาน
เจ็บ ตายเหี้ยเสียเวลากู
อุ้ยทำไมพี่ขวัญ damage เยอะจัง
ไปอัพไปอัพ ขอร้อง
<laughs> 18
ขอร้องเถอะ
เลือดมันมี15
ขอเวลอัพเถอะเพื่อน <coughs> เออนั่นแหละทำถูกแล้ว
อยากดูค่าหัวตัวเองจัง
เป็นแสน
อืม
โอ้ย20,000ว่ะ
20,000
20,000เลยเหรอ
พอดีค่า20,000
แมนมาตอบผมดิ
ค่าดาบพอดีเลย ค่าดาบ
ค่าดาบเอ็มได้ยินแล้วใช่ไหมเอ็มได้ยินใช่ไหม
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้เป็นของตังไม่ต้องหรอกกดโนไปขึ้นไปเอาเวลก่อนดีกว่า
อยากรู้เฉย
พระดาบพระโล่
ทางซ้ายมันขึ้นบนขึ้นบน
พระทุกอย่าง
แม่งมานี่เลย
ขึ้นบนอย่าไปบวกกับมันไม่ได้เข้ามือไม่ได้
ยังไม่ไหวยังไม่ไหวยัง
ได้
เออนั่นแหละ
ไม่ไหว
มันไม่ใช่ไม่ไหวพอโดนประกาศจับเข้าหมู่บ้านไม่ได้
อ๋อ โอ้โหทีเดียวตายเลยอ่ะอันตรายนะเนี่ยเขาคนเนี้ย
น่าอาวุธแล้วอ่ะ ถ้าไปสับหัวมันต้องไม่มีอาวุธก่อนนั่นสับไม่ได้ครับ
speed ไม่ต้องเพิ่มมากก็ได้ M เพราะว่าตัว M มันจะเพิ่มอยู่แล้ว มันเป็นโจร
แต่ ผมเพิ่มผม
มันจะเพิ่ม speed ให้อยู่แล้ว
ไม่ผมเพิ่มให้มันเป็น เออหลัก20ไปเฉย ให้เป็นเลข20แบบมันเป็นเศษมันคาใจไง
speed มีผลกับการหลบหลีกด้วย หลบหลีกแม้กระทั่งเวทมนต์แต่ถ้าเกิดเวทมนต์ในการโจมตีหลบไม่ได้
ไม่ทัน เอาของไปขายดีกว่า
เวทแกล้งหลบได้
เก็บสะสมของไปขาย
อืม
ถ้าได้คิดตันน่าจะแพงกว่านี้
โห
หนึ่ง
เดี๋ยวผมจะกลับไปเอาสมุดเวท
เฮ้ย หนึ่งสองสามสี่ห้าเฮ้ยอยู่ตรงนี้ก็ได้เลยสิเฮ้ยไม่ใช่สิ
<laughs>
นี่เท่าไหร่
ต้องอยู่ที่เดิมพี่
โอ้ย
เอาเวทดีกว่ามั้ง ต้องใช้ท่าไม่ตายอย่างเดียว
<coughs> ผมรู้สันดานมัน
ปั๊บ
เรียบร้อย
พีเฟน
ไม่ใช้เวท
เรียบร้อย ส่วนน้อยพี่หมอมีเวทป้องกัน
ถ้า อัพสปีดมากดเคาน์เตอร์ก็ถูกนะ
แม่งตังเยอะ
หรือเปล่าวะ เออมีเวทป้องกัน
สมั
กดมาที่ล้อ
ส
ตีด้วยโลกกัปตัน ตีด้วยโลกกัปตัน
ผมจะหาให้ถ้ากดสแมชแล้ว ตีได้แค่15คือสแมัชขนาดนั้นแล้วได้15 ผมคือแบบ
โคตรเกลียดของคาวเลยอะหนึ่งไอ้สอง
เฮ้ยสี่ว่ะเข้าได้เปล่าวะไม่ได้อีก
สี่
ไม่ได้อีก
อืม
สมุดเวทนั้นน่ะ
อืม
เอ๊ะไหนตีหมดทุกคนนะ
ไม่อยากตีตอนไม่มีของ
รู้จักสิ่งกระซิบไหม
ทำไมกูไม่ตีไงกูไม่อยากตี
ก็สิทธิ์ของเขาอ่ะเออมาปั่นหัวอะไรเออมาเป่าหัวอะไรมาสร้างความร้าวฉานนะเนี่ย
อะไร อะไร เออมึงร่างเราฉาเนี่ยกู
ทำตั้งแต่แรกแล้ว
อยากตีแพ้ เข้าใจว่านักเวทอะตีไปนี่ปัญหาเกิดเยอะนะมึงบอกให้ ถ้ามึงไม่มีเวทนี่คือมึงอยู่ตรงไหนก็ล่วงได้นะ
อุ้ย20,000เลยอ่ะพี่ขวัญ
น่ารอมากเลย
แต่น้องตีเจ็บมากเลยนะพี่
เมื่อกี้ ไม่สัญญาอะไรด้วย
อืม
รอจังเลย
น้องตีเจ็บด้วย
กูแค่บอกว่าไม่มีใครมาห้ามหรอก
ดูดิ 72เลยอ่ะ
ตังนั้นฉันขอเถอะนะ
ใน2,000นี้ยิ้มเลยนะ
2,000 ปะ 2,000
500
อืมยังดี
ก็ยังดีอ่ะ
ได้ 500มา2,000 1,900ละตังค์
เออ ห้า
เลย
เลยเหรอโถย
ไม่เลยรับได้อยู่
มันต้องสี่วะ
ฮะ
ได้อยู่มันไปได้สองทางสี่กับห้า
ได้อยู่ป่ะเมื่อกี้ไปทางซ้ายเมื่อกี้
ได้สี่กับห้าถึงอยู่
ได้
เออได้เรียบร้อย
เดินอ้อมไปได้
สี่กับห้า พี่หมอได้อะไรวะพี่หมอได้ห้าปะไม่ห้าก็สี่ได้หกอ่ะ
เซบาสเตียน หกพอยต์
หกอ่ะ อ๋อเอฟได้แปด
สอง
เหลือหกหกแล้วก็เหลืออะไรเหลือสี่
สาม หนึ่งสองอ้าว เวสายโจมตีแล้วก็ป้องกันในเวลาเดียวกันเขาเรียกว่าสายไฮบริด
ใส่ให้บิด
มีคนรู้จักคำว่าไฮบริดด้วย สาเนี่ย กูขอเข้าสักทีได้ไหมขอเข้าเถอะ เข้าได้บ่
เลย
ไม่ได้ที่เดิม
อะไรกับนี่
ไปยืนจุดที่พี่แมนอยู่เมื่อกี้น่ะแล้วก็รอได้ห้าอีกรอบ
พี่
หมามันเข้าไปแล้วเหรอ
เอ้ยพี่หมอมี
ผมเข้าไปแล้ว แล้วพี่ก็ใช้ห้า
มีที่ไหนล่ะ
มีใช่ไหมไม่มีเหรอ
ไม่มี ที่ขวัญไม่มีอะไรสักอย่าง
โอ้
ลองสมุดเวทเหมือนเดิมก็ได้พี่เผื่อจะได้
สี่ใช่ป่ะ
เออใช่
เอาไปขายของ
เอาไปขาย
1 2 3 4 5 4 กับ 5วะ
ใช่4 กับ 5ถ้าอยู่ตรงนั้นอะ4 กับ 5
กูชอบเวลอ่ะกูเกี่ยวดิเวล
ถ้าพี่อยู่ตรงเนี้ยพี่เอาแค่เท่าไหร่วะ
สไตล์ไปเลยพี่
สี่ สี่กับสี่
มันต้องหมัดเดียวแล้ว
ต่อยเดี๋ยวว่าตายแล้ว
เออลืมไปเขาอัพแอคแท็กนี่หว่า
มาแต่อีหนูมาอีหนูอีหนูหินทำไมกูต้องที่โหลด้วย
<coughs>
แมนออกไปแล้วด้วยเหรอ
ตอน
แมนยังแมนยัง
อ๋อฆ่าพุซี่แมนต่อดีกว่า
ฆ่าได้เหรอ
เขา รู้ทำไมจะฆ่าไม่ได้มาเจอใหม่แล้วล่ะ
เอาวิ่งมาฆ่าผมดิ
เออ
มากูอยู่ตรงนี้แหละกูรอทางออกเนี่ย
ผมไม่ออกอ่ะ
พี่ขวัญบอกว่าเรื่องอะไรจะต้องไป